เอาเลยครับก็สวัสดีนะครับพบกันกับผมนะ Ruby เช่นเคยนะกับรายการ Intro Gamer กันอีกรอบหนึ่งนะครับอ่ะ อันนี้นะครับก็ กลับเข้ามาอยู่ในช่วงของ Content Review กันนะครับอ่าวันนี้ก็มาตามคำเรียกร้องอีกรอบหนึ่งนะครับสำหรับ Scout นะครับ นี่นะครับ Scout เออเป็น Scout นะครับเป็นฮีโร่สาย agi นะครับมี skill Wind Walk นะครับซึ่งเป็นตัวสาย carry นะตัว late นะครับเป็นมีระยะการตีเป็น melee นะตีใกล้นะครับอ่า ซึ่งนะครับ Scout นะครับเป็นตัว ที่ต้องมี item นะครับถึงจะเกิดนะเน้นเน้นเป็นการฟาร์มซะส่วนใหญ่นะเออ แล้วก็ สามารถ gank ได้ค่อนข้างดีนะมี skill ที่แบบช่วยในการแบบ last shot นะเออ เดี๋ยวเรามาดูที่ skill แรกก่อนเลยนะครับ skill แรกนะครับเป็น อะไรเดี๋ยวนะมันจะเป็น skill แบบ พอกดไปปั๊บเออเนี่ยนะครับ mana ก็จะลดเรื่อยๆนะครับเออ จะลดเรื่อยๆนะครับแต่ว่าอันนี้ตอนนี้มัน regen regen เร็วมั้งครับเออถ้ายิ่งตอน late ช่วง late game มันจะ regen เร็วนะทำให้ mana ตอน Wind Walk mana ไม่ลดนะแต่ตอนนี้มันก็ยังลดอยู่นะครับเห็นไหมครับสังเกตดูนะครับอันนี้นะครับซึ่งท่าแรกนี้นะครับก็จะทำการให้ทำให้ความเร็วกันในการเคลื่อนที่นะเพิ่มเป็น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับอ่า ทำให้เนี่ยวิ่งเร็วขึ้นนะครับเออ ซึ่งนะครับเมื่อเมื่อเรากดนี่นะครับเสร็จปุ๊บเราเมื่อเรา Wind Walk อยู่ พอเราไปสับใครสักคนเนี่ยครับเออมันจะเพิ่มความเร็วในการขึ้นความเร็วในการโจมตีนะครับเพิ่มขึ้นเป็น สามร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเพิ่มขึ้น สามร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นจำนวนสี่ครั้งนะเออ แล้วก็ นี่ครับก็ สมมุติเนี่ยครับ เมื่อเราไปสับ เมื่อเราทำการปลดจาก Wind Walk นะมันก็จะทำการสับสี่ทีนะด้วยความเร็วสูงนะถึง สามร้อย ความเร็ว เพิ่มมาสามร้อยนะครับเออนี่ก็ดู เนี่ยครับ นี่นะครับก็จะทำให้ความเร็วในการเคลื่อนที่ในการโจมตีเอ้ยความเร็วในการโจมตีเพิ่มขึ้นเลยนะครับเออ ซึ่งนะครับไอ้ท่านี้นะครับ จำนวนจำนวนครั้งนะในการโจมตีนะมันก็จะขึ้นอยู่กับเลเวลของ skill ด้วยนะครับเออ ในการไปหวดนะฮะเออ เรามาดูต่อมาเรามาดูท่าสองบ้างนะครับ ท่าสองนี่ครับเป็น หวานนะครับเออนี่สามารถมองเห็นตัว Wind Walk ได้นะครับเมื่ออีกฝ่ายนะครับอยู่ไม่อยู่เดินมาใกล้ๆหวานนะครับสามารถเห็นหวานนี้ได้นะครับเออซึ่งในหวานนี้นะครับสามารถทำการใบ้ฮีโร่ฝั่งข้ามได้นะแล้วก็ หวานนี้จะทำการมองตัว Wind Walk แล้วก็เอามาดูแบบ dark นะครับเช่นนี้นะเราสามารถเอามาดูดู rune ได้นะออกมาปักแทนหวาน ทั่วไปได้นะแต่อันนี้จะมีรัศมีที่ค่อนข้าง ไม่ ไม่ค่อยกว้างมากนะ เห็นแค่แบบบริเวณใกล้ๆนะเอาเอาไว้ดูพวกแบบยืนตอนเวลาออนะดูพวกตัว Wind Walk อะไรอย่างเงี้ยเอาไว้ใบ้ศัตรูนะทำให้ศัตรูไม่สามารถใช้ skill ได้นะโอเค ก็จะประมาณนี้ฝากได้สูงสุดถึง มันตามเลเวลของ skill นะครับ จะปักได้สูงสุด เลเวลแรกนะครับสองสองสามสี่ห้านะครับก็ตามเลเวลของ skill เลยนะครับเออจะใบตาม ใบก็จะอยู่ระยะเวลาก็ตามนี้เลยนะครับสามสี่ห้าหกนะฮะ นี่นะครับในการใบ ต่อมานะครับเรามาดูท่าสามกันบ้างนะท่าสามนี้นะครับจะเป็นการคีนะครับแต่ถ้าเป็นสมัยก่อนนะครับ scout นี่จะเป็นท่านี้จะเป็นอะไรที่เกรียนมากเลยนะเพราะว่า ช็อตนะจะมี ขึ้นอยู่กับดวงเรานะครับซึ่ง เมื่อก่อนนะคีแม่งออกทีสี่ห้าทีนะครับซึ่ง แบบเราไปสับอะเชชอชอชอสี่ทีคีหมดเลยอย่างเงี้ยตายเลยทันทีนะ แต่เดี๋ยวนี้นะครับมันก็ปรับให้เหลือคีแค่ครั้งเดียวนะครับเพื่อลดการเกรียนให้มันแบบ damage ให้มันน้อยลงหน่อยนะครับเพราะว่ามันเกรียนเกินนะอย่างเงี้ย เออก็ก็เหลือเป็นแบบ เป็นแบบ เนี่ยพอเฉาะไปปั๊บมันจะมี cooldown นะครับก็จะประมาณนี้นะเออเสร็จแล้วก็ไอไอ cooldown เนี่ย ก็ มันจะ ลดลงเรื่อยๆนะครับตามเลเวลของ skill นะครับอ่าซึ่งไอ้ท่านี้นะจะสร้างความเสียหายนะครับติดเป็นคีนะหนึ่งจุดสี่หนึ่งจุดหกหนึ่งจุดแปดแล้วก็สองนะฮะ แล้วก็จะทำการปลดอาวุธของอีกฝ่ายนะครับเป็นระยะเวลาสองวินะครับไม่ว่าจะเป็นเลเวลอะไรก็ตามนะฮะซึ่งไอ้ท่านี้จะทำให้เราได้เปรียบ carry ฝ่ายตรงข้าม ค่อนข้างมากอยู่นะเพราะว่าจะทำให้เขาเขาไม่ได้หวดเราประมาณสี่ ประมาณสองวินะฮะ ใช่เออสองวิถูกละ ซึ่งเอเวลานั้นนะครับเราสามารถสวนให้มันตายได้นะเพราะว่า damage scout ค่อนข้างรุนแรงอยู่แล้วนะครับ เมื่อเราสวนเฉาะเข้าไปอะถึงกระด้าหักกันเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าสวนกลับไม่ได้แล้ว scout ก็ นี่นะครับทำให้ต้องวิ่งหนีอย่างเดียวนะครับสู้ไม่ได้ต่อมาเรามาดู ulti บ้างนะครับ ตินี่เออ จะเป็นการซูมเลยระยะความกว้างก็อยู่ที่เลเวลของ skill เช่นกันนะเอออันนี้ก็จะแล้วก็มันก็จะมีแบบพอเราซูมไปปั๊บเออเนี่ยมันจะมี ชาร์จขึ้นมานะครับซึ่งเราพอเรากดไปปุ๊บเราต้องปล่อยเมาส์ทุกอย่างเลยนะห้ามเดินห้ามอะไรเลยนะครับ ไม่งั้น skill ก็จะหลุดนะฮะ ซึ่งไอความเร็วในการชาร์จนี่จะขึ้นอยู่กับเลเวลของ skill อีกเช่นกันนะครับซึ่งไอไอท่าเนี้ย พอเราซูมไปปั๊บเออ ยิงออกไปปั๊บเออเนี่ยจะเกิดการ stun นะครับเออ stun หนึ่งจุดสองห้าวินะครับใช่ป่าวะเอ้ยไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่ stun ดิใช่ stun ป่าวะ อ๋อไม่ใช่นะครับโอเคมันจะเป็นการสร้างความเสียหายนะครับ ยี่สิบ ยี่สิบห้ายี่สิบห้าหน่วยก็คือ สร้าง damage สองห้าสิบนะครับแล้วก็จะบวกจะบวกตามเปอร์เซ็นต์ของพลังชีวิตฝ่ายตรงข้ามนะครับ บวกสิบยี่สิบสามสิบนะครับสามสิบเปอร์เซ็นต์นะในรูปแบบเวทมนต์นะครับความเร็วในการแล้วก็จะทำให้ความเร็วในการเคลื่อนที่ของอีกฝ่ายลดลงด้วยนะครับเออ นี่นะครับก็เป็น skill last shot อีก skill หนึ่งนะครับที่เอาไว้เก็บตกนะครับสำหรับพวกที่วิ่งหนีทันนะฮะโอเค ก็จะประมาณนี้นะครับ scout นะครับหลักในการเล่น scout นะครับง่ายๆนะครับยืนฟาร์มไปเรื่อยๆนะเออ อ่ะเรามาดูการออกของกันบ้างนะ นี่ ที่ผมเคยไปเจอเขาแข่งกันมานะเขาเขาเล่นกันอย่างเงี้ย scout ออก blink นะครับ ซึ่งนะครับปกตินะครับตัว wind walk ส่วนใหญ่นะครับมันไม่มีใครไม่ค่อยมีตัวไหนออก blink กันเลยนะครับเพราะว่า แต่ที่เขาเอามาแข่งเขาว่าเอาเอามาออกกันนะครับเพราะว่า เราเขาออกอายกันทั้งนั้นเลยนะครับเราไม่สามารถ wind walk เข้าไปแล้วก็ไปยืนข้างๆได้นะครับ ในระหว่างที่เราเดินไปเนี่ยรับรองตายชัวร์นะเออเพราะฉะนั้นเขาเลย พวกแข่งเขาเลยออก blink มานะครับก็กด wind walk ทิ้งไว้ก่อนนะครับเสร็จปุ๊บเรากด blink เข้าไปปั๊บอ่ะ ปั๊บไอ้นี่ท่านี้จะทำงานนะครับแล้วก็ไปสับเขาสามที สามสี่ทีนะครับเออ หรือไม่นะครับก็จะ wind walk นะครับเออแล้วก็ เนี่ยเดี๋ยวนะสักครู่นะครับแล้วก็ blink เข้าไปนะครับเออแล้วก็หวานใบแล้วก็เฉาะเฉาะเฉาะนะครับก็เป็น combo อีก combo หนึ่งนะครับหรือไม่ก็ยืนซูมห่างๆก็ได้นะครับแต่ไอซูมห่างๆนี้ก็ เป็น combo ที่ค่อนข้างดีนะครับอันอันนี้ก็แนะนำนะสายสาย blink เนี่ยเออโอเค แต่ถ้าเกิด step ไม่ถึงก็อย่าไปเล่นเลยนะครับสาย blink มันเล่น เล่นค่อนข้างใช้ step อยู่นะ นี่นะครับการออกของแบบนี้นะครับ มันพื้นบ้านเกินไปนะอันนี้มันแบบ สกอร์ต่ำๆคนเล่นเนี่ยนะครับ สกอร์ต่ำกว่าพันพันหกคนเล่นกันนะ โอเคแต่ถ้าเกิดเป็นสกอร์สูงกว่าพันหกขึ้นไปนะเขาจะออกกันประมาณนี้นะเดี๋ยว เริ่มมาถึงปุ๊บเขาออกรองเท้าก่อนเลยนะครับอาจจะเป็นรองเท้าอะไรก็ได้นะครับเออเสร็จแล้วมันก็มาเป็น ลูเคเบอร์นะครับเออ นี่นะครับ เพื่อช่วยเร่งในการฟาร์มนะทำให้ฟาร์ม creep ได้รวดเร็วขึ้นนะต่อจากนั้นมานะครับก็ออกเป็น บี เค บี เลยนะครับ ถ้าเป็น เออเออก็จะประมาณนี้นะเออ เมื่อมี item ประมาณนี้เสร็จใช่ไหมครับเออส่วนใหญ่เขาจะออกมาจดเกาะเขาเลย อันนี้ผมไม่แนะนำยังไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะ เพราะว่าช่วง late game นี้มันจะเป็น scout จะเป็นอะไรที่นิ่มมากนะจะเป็นอะไรที่แบบแดกแดกมาสบายอ่ะ นะถ้าเกิดเล่นสายเจาะเกาะ จะมีแต่ damage นะครับ ซึ่งเนี่ยนะครับก็ดูสิครับเออเจาะเกาะเพิ่มอะไรบ้างครับเพิ่มแต่ damage นะเพิ่มแต่ damage แล้วก็ลดเกราะฝ่ายตรงข้ามนะ ซึ่งมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ stat ไม่ค่อยมี นะฮะเออออกเป็นไอ้นี่ดีกว่านะครับ ถ้าเกิดตอนหลังก็เอามาเป็นดูเลือดใหญ่ แต่แต่ถ้ายังไม่มีตังค์อัพก็ออกไปแค่นี้ก่อนนะครับ เออต่อจากนั้นมาของ damage เป็นซาเวต ซาเวตแมนนะครับ นี่นะครับ ก็แค่นี้ก็มีตัวฮีโร่ที่มี damage แล้วนะครับ เออ ต่อมานะครับ ก็อัพก็ออกเป็นคอนตันนะครับกับ กับอัพเป็นดูเลือดใหญ่นะครับ แค่นี้ก็เถื่อนแล้วนะครับสำหรับ scout ยืนสามารถยืนบวกกับฮีโร่ได้ค่อนข้างเยอะนะ ปริมาณบวกในปริมาณมากๆได้นะทำให้แบบไม่ต้องระแวงกับพวกไออะไรอย่างงี้นะ เพราะว่าเรา เนี่ย ขนาด ไพโลลงลง ulti อะไรอย่างงี้ก็ยังไม่สะทกสะท้านเลยนะ เพราะว่ามีอย่างไอหน้ากากไอหน้าช้างนี่เลยนะครับเออซึ่งไอไอตัวนี้นะครับ ตบทีเลือดเด้งกระจายนะเอออันนี้ก็เป็นสายหนึ่งนะส่วนนะเรามาดูอีกสายหนึ่งบ้างนะผมไปเจอมา สายนี้ที่แรกผมก็นึกว่าแม่ง noob เลยแม่งโอ้ทำแมวอะไรนะครับเออเริ่มมาถึงปุ๊บมันออกฟูรี่ก่อนเออ เสร็จปุ๊บแม่งฟาร์มมาปุ๊บมันออกนี่เลย ฮาคอน เอ้ยทีแรกมันไม่ออกฮาคอนดิมันออกนี่นะเดี๋ยว เดี๋ยวอยู่ไหนวะ Spell Shard นะครับที่แรกเอ้ย noob noob ออก Spell Shard noob ไปไปมามาปุ๊บแม่งออกมาฮาคอนทีผมเงิบเลยอะมันโดดมาสับสองสองทีตายแม่งยกทีมเลยครับ แบบสองทีแบบตายเลือกเลือกตัวตายได้เลยอะชี้ชี้ได้เลยตัวไหนตายครับเออตอนนั้นผมเล่นตัวแท้งนะมันโดนสับแม่งสองทีแม่งแทบช็อกอะเออเออ นี่นะสายฮาคอน ก็ค่อนข้างดีนะสายนี้นะ แบบสับแรงมากนะตอนมันออกอะไรอีกไม่รู้ผมจำไม่ได้นะแต่ว่ามันเป็นอะไรที่แบบรุนแรงมากเลยแต่ถ้าเกิดเป็นผมแล้วผมจะออก ก่อนที่ผมจะออกฮาคอนอ่ะผมออก Codex ก่อนเนี่ย อัพให้แม่งตันเลย เออเออฮาคอนอยู่คู่ฮาคอนใช่ป่ะเออนะครับก็หลังจากนั้นมาก็ เนี่ยเอ้ยอ๋อตอนนั้นคอนตันด้วยมันมีคอนตันด้วยเออใช่ลืมไปเลยนะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะแต่แต่ถ้าเป็นสายผมผมจะออกประมาณนี้นะเออ แต่ตอนนั้นมันออกคอนตันฮาคอนมันไม่มี Codex เนี่ยเออ นี่นะครับ combo ผมนะครับยืนซูม พอซูมเสร็จ ฝึก Codex ถ้าไม่ตายก็เดินไปสับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ combo แต่ตอนนั้นนะเอ้ยอ๋อนึกออกแล้วตอนนั้นมันออกบิงด้วยเออมันเอาบิงมาเฉาะเฉาะหน้าหักจำได้แล้วโอเคตอนนั้นมันออกบิงด้วยนะอีกชิ้นหนึ่ง โอเคก็จะประมาณนี้นะสำหรับสายสาย scout นะครับก็ก็เอาไปลองฝึกเล่นกันดูนะครับเออก็ตามไปช่วงท้ายรายการเลยแล้วกันนะครับ
เอาเลยครับเราก็มาถึงช่วงท้ายรายการของรายการ Intro Gamer กันแล้วนะครับ ก็จากที่มีคนเขา ถามมานะครับว่าฮีโร่ตัวไหนนะครับเล่น อ่าเดี๋ยวผมมาตอบคำถามก่อนนะครับอ่าที่เขาถามฮีโร่ตัวไหนที่แบบว่าเหมาะกับคนเล่นผู้เล่นใหม่นะอ่า เดี๋ยวผมมาแนะนำก่อนนะครับอ่านี่นะครับฮีโร่ที่เหมาะกับผู้เล่นใหม่นะครับเนี่ยสวิปเบดนะครับมี เนี่ยตัวนี้นะครับเพราะว่ามี skill นะครับน้อยค่อนข้างน้อยนะแล้วก็ late late ก็ได้นะครับต้นเกมก็ได้นะแล้วก็ค่อนข้างไอ้นี่นะครับอยู่ระดับปานกลางนะเล่นง่ายอยู่นะครับอ่ะตัว ต้องแต่เราไอเนี่ยนะครับการจะเลือกฮีโร่เล่นนะครับเราต้องเลือกสายก่อนนะว่าเราจะเล่นสายไหนนะครับเป็น carry นะครับ carry นะครับคือตัว late นะอ่ะแล้วก็จะมีตัวเปิดนะตัวเปิดเช่นแม็กมัดอะไรอย่างนี้นะครับแต่ว่าแม็กมัดนี่เล่นค่อนข้างลำบากนะครับก็ ถ้าเป็นตัวเปิดดีๆนะครับก็เป็นแฮมเมอร์ดีกว่านะครับเหมาะกับผู้เล่นใหม่นะอ่ะต่อมาเรามาดูสาย support บ้างนะครับสาย support นี่นะครับเล่นง่ายๆก็นี่นะครับกาเซียสนี่นะครับสาย support เล่นง่ายนะเล่นค่อนข้างง่ายมี skill น้อยนะครับแล้วก็เป็น skill ส่วนใหญ่จะเป็น skill ล็อกตัวนะฮะอ่ะส่วนต่อมา เรามาดูสายเอ่ออะไรเนี่ยนะครับมีเลทแล้วนะอ่ะสายสมมุติจะยืน mid นะยืน mid ยืน C นะเอาง่ายๆยืน C นะครับก็ง่ายๆก็มี Warden Warden นี่ระดับปานกลางนะ ต้องมีผู้เล่นที่มีระดับหน่อยหนึ่งนะอันนี้ Blacksmith นะสาย support ก็เล่นเล่นค่อนข้างง่ายอยู่นะอ่ะตัวนี้ แล้วก็ถึกด้วยนะ Blacksmith ต่อมานะครับเรามาดูกันที่เอ่อ เพเบิลเพเบิลนี่ Tiny ใน Dota นะเออก็สำหรับคนที่เคยเล่น Tiny ใน Dota มาก็เล่นเล่นค่อนข้างง่ายอยู่นะสำหรับเพเบิลแต่ว่า skill มันไม่ไม่ค่อยล็อกตัวนะเราต้องใช้ เอ่อความสามารถค่อนข้างพอสมควรนะอ่ะ ตัวต่อมาแอคเคิร์ดนี่อันนี้ก็เล่นง่ายนะเพราะว่าเป็นแท้งสายแท้งที่ยืนค่อนข้างนานอันนี้ก็ประมาณนี้นะครับสายสำหรับฮีโร่ ส่วนไอ้พวกโซนบนเนี่ย นี่นะครับอันนี้ค่อนข้างใช้ step นะเป็นฮีโร่ที่ใช้ step พอสมควรนะ ผู้เล่นที่แบบว่า ใหม่ๆนะครับ ยังไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะเพราะว่ามันฮีโร่ทางโซนนี้มันจะนิ่มนะอ่าแต่ถ้าจะเอาถึกๆนะก็ Shadow Blade เนี่ยครับเล่นง่ายอยู่นะอ่า ก็ ต่อมานะครับอ่ะก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับช่องทาง YouTube ของผมนะครับก็ www นะครับ youtube dot com นะครับ slash shadowshot หกแปดสามนะครับตามนี้เลยนะครับอ่า อ่าก็ ตอนนี้ผมเปลี่ยนมันเปลี่ยนรูปแบบใหม่นะช่องก็จะเป็นแบบนี้นะอ่านี่ก็ปุ่ม subscribe นะจะอยู่บริเวณตรงนี้นะก็กดฝากกัน ฝากกันกดกันเข้ามาด้วยนะครับอ่าก็มาเป็นสมาชิกผมนะ ตอนนี้ก็มีสี่ร้อยคน สี่ร้อยสิบห้าคนแล้วนะครับอ่าก็อาจจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะ อ่าแล้วก็ ติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับก็เข้ามาได้นะครับที่ Facebook นะครับ Shadow-Shot Fanpage นะครับอ่าเดี๋ยวผมจะขึ้นไว้ให้นะครับ อ่าตรงตรงขวาล่างเลยกันนะครับโอเค ก็จบคลิปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับก็ไม่มีอะไรจะพูดแล้วนะครับขอบคุณครับ